เขมรยังคงเดินหน้ารุกคืบศึกษาวัฒนธรรมไทยอย่างต่อเนื่อง คราวนี้มาศึกษาดูงานนวดแผนไทยที่วัดโพธิ์หลายคนเห็นข่าวนี้แล้ว มีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจบางคนมีความเชื่อว่าอีกหน่อยเขมรอาจจะเคลมนวดแผนไทย แล้วบอกว่าเป็นนวดแบบเขมรโบราณ แบบเขมรดั้งเดิม แบบเขมรพื้นเมือง หรือเป็นต้นฉบับการนวดแผนโบราณของไทย บางคนเชื่อว่าอีกสักพักอาจจะมีหลักฐานที่เป็นภาพแกะสลัก ซึ่งมีอยู่ในกำแพงหิน ติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงต่อไปครับ สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กัน และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ และสำหรับคลิปนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่มาจากเพจอาเซียนมองไทยมีการแชร์ข้อมูลว่ามีคณะผู้แทนรัฐบาลการท่องเที่ยวของกัมพูชาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เข้ามาเยี่ยมชมวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพธิ์พร้อมกับชมการสาธิตการนวดวัดโพธิ์ประวัติการนวดและพิพิธภัณฑ์การนวดแผนไทยที่วัดโพธิ์ครับแล้วทางแอดมินเพจอาเซียนมองไทยโพสต์ข้อความแสดงถึงความเป็นห่วงรวมถึงมีความกังวลในลักษณะที่ว่าสักวันหนึ่งเขมรอาจจะมาเคลมการนวดของวัดโพธิ์เพราะตอนนี้เขมรมีประเด็นอ้างสิทธิวัฒนธรรมไทยหลายอย่างยกเว้นวิชาที่เขมรยังไม่รู้หรือศาสตร์ชั้นสูงของไทยที่เขมรยังไม่เข้าใจเคสนี้ก็คือการนวดแผนไทยพร้อมกับได้ยกตัวอย่างว่าก่อนหน้านี้ที่มีคนญี่ปุ่นบางคนไปแอบอ้างจดทะเบียนท่าฤาษีดัดตนจนเป็นข่าวใหญ่โตกันมาแล้วและอยากให้ระมัดระวังกับการให้เขมรเข้ามาศึกษาดูงานครับจากข่าวที่เขมรมาดูงานนวดแผนไทยที่วัดโพธิ์ผ่านมาได้ สองสาม วันแล้วนะครับและก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าช่วงนี้เขมรเข้ามาศึกษาดูงานเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยของเราหลายครั้งแล้วนะครับก่อนหน้านั้นก็จะมีไปดูงานศิลปะช่างสิบหมู่ที่กรมศิลปากรและก็ยังมีไปดูงานที่วัดภูม่านฟ้าจังหวัดบุรีรัมย์น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองหากจำไม่ผิดนะครับอันนี้เท่าที่จำได้นะครับและเป็นข่าวแชร์กันอยู่ในโซเชียลมีเดียและนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการเข้ามารุกคืบวัฒนธรรมไทยด้วยการเข้ามาศึกษาดูงานนวดแผนไทยที่วัดโพธิ์นอกจากแอดมินเพจอาเซียนมองไทยจะแสดงความกังวลแสดงความห่วงใยอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับยังมีพี่น้องชาวไทยของเราอีกหลายคนเลยที่มีมุมมองมีความคิดเห็นไปในลักษณะส่วนใหญ่เป็นไปในแนวทางคล้ายๆกันซึ่งมีความกังวลกันว่าหลังจากที่เขมรเข้ามาศึกษาดูงานการนวดแผนไทยที่วัดโพธิ์ครั้งนี้แล้วอาจจะมีการเคลมการนวดแผนไทยเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็ได้ไปรับฟังรายละเอียดความคิดเห็นต่างๆบางส่วนที่น่าสนใจกันครับเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกบอกว่าเห็นอยู่ว่าเขมรมีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยการก๊อปปี้วัฒนธรรมไทยยังใจดีช่วยสอนเขมรอีกมุมมองถัดไปแสดงความคิดเห็นว่าอีกหน่อยเขมรก็จะมาอ้างว่าเป็นต้นตำรับนำไปขึ้นทะเบียนมรดกโลกอีกแน่นอนมุมมองถัดไปกล่าวว่าอีกไม่นานจะมีนวดเขมรแผนโบราณต้นฉบับการนวดที่มีมานับพันปี ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่าให้เขมรดูพร้อมสอนให้เขมรเรียนรู้วิธีนวดคิดได้ยังไงมีคอมเมนต์ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าวิธีคิดคนที่ไม่ทันสมัยมุมมองถัดไปแสดงความคิดเห็นว่านับวันยิ่งรู้สึกว่ารัฐบาลนี้รักเขมรมากเกรงใจมากเขมรมาทีไรก็เปลืองงบประมาณเปลืองบุคลากรไม่ช้าเขมรจะเคลมว่าเป็นของเขมรอีกผิดหวังจริงๆความคิดเห็นต่อไปเข้ามาแสดงมุมมองไว้อย่างน่าสนใจว่าเขมรจะเปลี่ยนการเสนอข่าวเป็นไทยเชิญคณะหมอนวดเขมรมาสอนคนไทยความคิดเห็นถัดไปบอกว่าเคลมนวดแน่นอนเขมร original มีคอมเมนต์ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าใช่ใช่เดี๋ยวก็เอาไปแกะสลักใส่กำแพงวัดแล้วบอก original มุมมองต่อไปแสดงความคิดเห็นว่ารัฐบาลขอมาเรียนรู้ประชาชนทำงานต่อด้วยการเคลมจริงๆแล้วรัฐบาลเขาเป็นคนต้นเรื่องในการเคลมตั้งแต่สงกรานต์ประชาชนบางคนยังงงรู้แล้วช่วยกันโดยการบอกต่อให้รีบขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกนึกทางไหนไม่ออกจริงๆทางนี้คงดีที่สุดจบมุมมองนี้มีคอมเมนต์ตอบกลับว่าเขมรเอาแน่เพราะมาเหลี่ยมสูงตรงนี้ขอแทรกด้วยข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมหรือมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของไทยมีการขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกแล้วสี่รายการรายการที่หนึ่งได้แก่โขนขึ้นทะเบียนในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายการที่สองนวดไทยนวดแผนไทยหรือนวดแผนโบราณขึ้นทะเบียนไปแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม โนราหรือมโนราศิลปะการแสดงพื้นบ้านทางภาคใต้ของไทยขึ้นทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรายการที่สี่ล่าสุดสงกรานต์ที่ขึ้นทะเบียนไปเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาถึงแม้ทั้งสี่รายการจะขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกไปแล้วก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการเคลมของเขมรไม่ว่าจะเป็นโขนหรือสงกรานต์ก็ไม่รอดจากการบิดเบือนข้อมูลว่าตัวเองเป็น original โดยเฉพาะสงกรานต์เขมรลงทุนเปลี่ยนชื่อเทศกาลที่เป็นชื่อภาษาเขมรมาใช้ชื่อสงกรานต์เลียนแบบประเทศไทยเขมรยังทำได้หน้าตาเฉยมาแล้วหากยังมีการปล่อยให้เขมรเข้ามาศึกษาดูงานทางด้านวัฒนธรรมไทยของเราอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีความรอบคอบโดยไม่ระมัดระวังเขมรก็อาจจะมาเคลมโนราและบอกว่าเป็นโนราพื้นเมืองแบบดั้งเดิมของเขมรหลักฐานก็คือภาพแกะสลักที่กำแพงหินซึ่งก็เป็นวิธีการเคลมของชาวเขมรกลุ่มหนึ่งแบบดั้งเดิมของเขาอะนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นลำดับต่อไปกันดีกว่าครับโดยเขาบอกว่าอีกสามเดือนถ้านวดจะมีบนกำแพงเชื่อหรือเปล่ามุมมองต่อไปแสดงความคิดเห็นว่าเดี๋ยวเขมรก็เอาไปโพสต์แน่นวดเขมรโบราณนวดเขมร original ต้นฉบับทำหนังสือการนวดเขมรแล้วใส่สบายขึ้นปกหนังสือนิ้วพวกเขมรชี้มาที่ชาวสยามปากเขาว่าเสียมขโมยมาเขมรเอาแน่ความคิดเห็นถัดไปบอกว่า มาดูแล้วก็กลับไปเคลมเราอีกไหมเนี่ย ชักมีเสียวแล้ว มีคอมเมนต์ตอบกลับมุมมองนี้ว่ามีแน่นอนอีกสักพัก มุมมองต่อไปแสดงความคิดเห็นว่า เดี๋ยวก็บอกว่ามีอยู่ในกำแพงมหัศจรรย์อีก ความคิดเห็นต่อไปพูดสั้นๆว่าแย่จัง มีคอมเมนต์ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า แย่คือหน่วยงานโลกสวย ความคิดเห็นต่อไปแนะนำว่าแคปโพสต์นี้ไว้รอได้เลยเขมรเคลมแน่ๆ มุมมองถัดไปแสดงความคิดเห็นว่าจะไปเชิญเขมรมาทำไมไม่เข้าใจให้มาเคลมเราอีกหรือไง มีคอมเมนต์ตอบกลับมุมมองนี้ว่าถามทททดู ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ขยันจังเรื่องตั้งงบดูแลประเทศข้างบ้าน ความคิดเห็นต่อไปเป็นการตั้งคำถาม โดยบอกว่าเขมรอยากได้อะไรรัฐบาลนี้จัดให้หมด แล้วคนไทยล่ะ ต่อไปจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ มีมุมมองว่าจากนั้นเขมรก็จะเอาข้อมูลไปเขียนแล้วสร้างสตอรี่การนวดเขมรสุดท้ายไทยกลายเป็นผู้คัดลอกเขมร นี่เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของพี่น้องชาวไทยของเรา ที่เห็นข้อมูลทีมงานของเขมร เข้ามาศึกษาดูงานการนวดแผนไทยที่วัดโพธิ์ ความคิดเห็นส่วนใหญ่มองว่าอีกหน่อย การนวดแผนไทยอาจจะถูกเขมรเคลมก็ได้ และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เขมรเข้ามาลุกคืบทางด้านวัฒนธรรมไทย โดยใช้วิธีการเข้ามาศึกษาดูงาน และจากท่าทีของเขมรที่เคลมวัฒนธรรมไทยหลายสิ่งหลายอย่าง หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงยินยอมให้เขมรเข้ามาศึกษาดูงาน ที่เกี่ยวกับทางด้านวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีความรอบคอบ ไม่มีความระมัดระวัง เราก็อาจจะได้เห็นเขมรเคลมวัฒนธรรมไทยของเราหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ไม่เป็นผลดีกับประเทศไทยของเราใช่ไหมครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ทางสารพัดสารพันรวบรวมมานำเสนอกันในคลิปนี้นะครับ ชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับประเด็นต่างๆในคลิปนี้ ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองและร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และสำหรับคอมเมนต์ที่มีคำพูดไม่สุภาพ หรือใช้ถ้อยคำที่รุนแรงต้องมีการปรับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับการนำเสนอนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ